อาม
มั่นใจ
แซ่บเว้ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่เจี๊ยบสิพามาตำบักหอยสูตรวาเลนไทน์ ตำบักหุ่งสูตรวาเลนไทน์ใส่บักหอยมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดจ้ะ ต้นเราก็ต้องมาแกะบักหอยกันซะก่อน อันนี้บักหอยเชอรี่ต้มสุกแล้วเด้อพี่น้อง แกะเอาสีหลายเติบ ได้หลายแล้วเราก็พักไว้ก่อน โอ้ มีแต่หัวใหญ่ๆเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมฝานบักหุ่งเพื่อที่สิตำใส่กับบักหอย ตำบักหุ่งวันวาเลนไทน์เราก็ต้องเอาแต่สีชมพู เราก็ขูดเอาแต่สีชมพู เส้นบักหุ่งวาเลนไทน์ก็สิเป็นสีชมพูแนวนี้ล่ะพี่น้อง วาเลนไทน์มีสีสันสวยงาม บักพริกเราก็ต้องมีสีสันสวยงามเนาะจ้ะ เราก็ใส่บักพริกลงไปเลย แม่เจี๊ยบสิใส่เทิงพริกสดแล้วก็พริกแห้ง มื้อวาเลนไทน์รสชาติต้องแซ่บจี๊ดจ๊าดใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่พริกสดพร้อมพริกแห้งพร้อม ได้แล้วก็มาตำพริกให้แหลกก่อนเนาะพี่น้อง ใส่ปลาร้าไหม้ลงไปเลยจ้ะ เพิ่มความนัว ใส่ปลาร้าลงไปสองช้อน ใส่บักหอยดองพร้อมพี่น้องจั่งแซ่บ ใส่ลงไปเลยจ้ะ มื้อนี้เราสิตำบักหอยกันเนาะ ใส่บักเขือเทศ บัดทีนี้ใส่สีหลายหน่วย แม่เจี๊ยบสิใส่มื้อนี้ประมาณแปดหน่วยเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปเลยจ้ะ บัดทีนี้ใส่น้ำปลาจักสองช้อน ขาดบ่ได้เลยสำหรับแม่เจี๊ยบก็คือตอนปลาแดกหรือตอนปลาร้าล่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย แม่เจี๊ยบสิใส่ไปประมาณสองสามตอนเลยนะจ๊ะ ตามมาติดๆก็คือผงนัวหรือผงชูรสนั่นเองพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย แม่เจี๊ยบใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่บักเขือกรอบลงไปจักสองหน่วยสามหน่วย แม่นี่แม่เจี๊ยบสิใส่ประมาณสองหน่วยเนาะจ้ะ ขึ้นชื่อว่าส้มตำวันวาเลนไทน์ก็ต้องมีรสชาติหวาน เราก็ต้องใส่น้ำตาลไปนำเนาะพี่น้อง แม่เจี๊ยบก็สิคว่ำกระปุกไปเลย คว่ำกระปุกก็สิมีประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ มีความหวานก็ต้องมีความเปรี้ยว ใส่บักนาวลงไปเลยจ้ะหนึ่งหน่วย มื้อนี้แม่เจี๊ยบใส่บักนาวหนึ่งหน่วย แล้วก็สิใส่บักถั่วฝักยาวลงไปจักสองฝักเนาะพี่น้อง หั่นลงไปเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็สิเอาขนมเส้นมาใส่ขนมเส้นหรือขนมจีนล่ะพี่น้อง ความหมายส้มตำวาเลนไทน์ใส่ขนมเส้นก็คือ การมีความรักที่ยืดยาวผูกพันกันคือขนมเส้นนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่บักหุ่งหรือมะละกอต้อนรับวาเลนไทน์คือบักหุ่งสีชมพูนี่ล่ะพี่น้อง ใส่ไปกะพอดีพอเนาะจ้ะ ตำให้เข้ากันเลยพี่น้องทีนี้ ตำเข้ากันดีแล้ว บัดทีนี้เราก็สิมาใส่พระเอกของเรานำในบัดนี้ก็คือบักหอยเชอรี่ที่เราได้แกะไว้นี่ล่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ต้องขออภัยมื้อนี้ครกแม่เจี๊ยบอาจสิน้อยแหน่ เพราะว่ามาตำอยู่กลางไร่มันเนาะพี่น้อง บ่ได้เอาครกใหญ่มาจากบ้าน ก็ตำครกน้อยนี่ล่ะ เอาตำบักหอยลงไปเลยจ้ะ แล้วเราจะพี่น้องเฮาก็สิมาเทกันเพื่อที่จะกินข้าวเนาะเพราะว่ามื้อนี้เมื่อยแล้วเก็บมันมาครึ่งมื้อแล้วร้อนก็ร้อน มากินส้มตำวาเลนไทน์เพื่อแก้ความร้อนแซ่บนัวแซ่บนัวจ้า อุ้ยหน้าตามาเป็นตาแซ่บตาสะออนแท้ส้มตำวาเลนไทน์จ้า สีสันเพิ่นแม่สมกับวาเลนไทน์อีแท้ ป้ากับลุงเตรียมหาข้าวท่าแล้วจ้ะมากินข้าวกันเด้อจ้า แอบกินหอยกลางไร่มันก็เป็นแนวนี้ล่ะจ้ะพี่น้องมาเด้อมากินข้าวกันอันนี้กำลังอยู่กลางป่ามันตอนเที่ยงเลยพี่น้อง ลูกชายแม่เจี๊ยบคือสิมักคักเนาะตำบักหอยนี่กินเอากินเอาเลย เมื่อกินส้มตำวาเลนไทน์เสร็จแล้ว เราก็มาทำงานกันต่อเลยนะคะ วันนี้ก็ไถมันเก็บมันขึ้นรถกันนะคะ เพื่อที่จะนำไปขายเนาะ ยังไงก็จบแล้วนะคะ คลิปตำส้มตำวันวาเลนไทน์แม่เจี๊ยบขอฝากช่องชนบทบ้านฉัน ให้พี่น้องช่วยกดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ให้กับช่องแม่เจี๊ยบด้วยนะคะ คือช่องชนบทบ้านฉัน เพื่อที่แม่เจี๊ยบลงคลิปใดๆ พี่น้องก็จะได้เห็นและช่วยเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า